นี่เอามาต่อกันที่คู่ต่อไปดีกว่าน้องฝนทันหรือเปล่าคู่นี้
ไม่ใคร
โฟร์มด
วายนี่ยุคหนูเลย
ทันใช่ไหม
ใครให้ใจเข้าเลยนะ
ก็ห้าเธอห้าเธอใช่ไหม
เออ เออ
แล้วทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าประเด็นตอนนั้นเนี่ยเขามีกระแสว่าคู่นี้แบบเป็นคู่รักที่ทำงานร่วมกันก็จริงนะแต่เขาแบบว่ามีสัมภาษณ์แยก
เออใช่ใช่ใช่
ห้ องแต่งตัวแยกทุกอย่างแยกแต่เวลาออกมาหน้าสื่อแบบออกมาทำการแสดงแบบหายใจเข้าก็ห้ารักกันหวานเอยอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยคู่นี้เขาแตกคอกันจริงหรือเปล่าค่ะวันนี้ออกมาเฉลยแล้วคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะได้ทำช่อง
ช่วงหนึ่งช่วงหนึ่ง ใช่ใช่ เออ เออ อืม
YouTube
อ่ะ
ซึ่งเป็นช่อง YouTube ของทางคุณโฟนั่นเองนะคะก็ได้ออกมาเล่าถึงเรื่องราวก่อนหน้านี้ว่าจริงๆอ่ะผู้หญิงเวลาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยมันจะมีอารมณ์ที่มันแบบ
ค่ะ
งอนกันเรื่องเล็กๆงอนกันแบบทำไมอ่ะก็เขาให้เธอทาปากสีนี้ทำไมเธอไม่ทาเหมือนเขาอะอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ นิดนึง เออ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 
เป็นเรื่องเบาๆแต่ทีนี้พอเรื่องมันถึงหูผู้ใหญ่ที่ช่องแล้วเนี่ยก็เลยกลายเป็นแบบว่า อ่ะไหนๆคนก็เข้าใจผิดไปละ
อืม
ว่าคู่เนี้ยแตกคอกันมันก็เลยกลายเป็นกระแส วันนี้เธอก็เลยออกมาเคลียร์ทั้งคุณโฟทั้งคุณมดนะคะออกมาเคลียร์ว่าเขาเนี่ยไม่ได้หักแตกคอกันแต่อย่างใดเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตแต่ว่าโอเคมันมีสัมภาษณ์ที่ต้องแยกบ้างหรือห้องแต่งตัวที่ต้องเคยแยกกันบ้างเพราะว่า
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ทางผู้จัดการเขาหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าเอาไงสัมภาษณ์แยกไหมฉันว่าไม่โอเคอ่ะอันเนี้ย
อื ม
ไม่ใช่หมายถึงคู่โฟร์มดไม่โอเคนะ
อืม
ปากจู่ฉันเนี่ย
<laughs> แล้วหายใจไม่ออกเหรอ
ฉันเหมือนจะหมดลม
<laughs>
แล้วทีนี้ก็เลยเหมือนบอกว่าวันนี้เนี่ยออกมาเคลียร์แล้วว่า
ค่ะ
ภาษาของผู้หญิงลูกผู้หญิงอยู่ด้วยกันเนี่ยงอนกันอะยอมรับว่ามี แต่ไม่มีประเด็นใหญ่โตถึงแบบว่าแตกคอกันร่วมงานกันไม่ได้หรือแต่อย่างใดไม่ใช่
งอน
เขาก็เลยออกมาเคลียร์กันในวันนี้เพราะฉะนั้นแล้วนี่โอ้โหต้องบอกว่าเก็บเป็นปมคาใจมาหลายสิบปีเลยนะเกือบ10 ปีอยู่นะเธอ
เออ อืม ใช่
เนาะว่าคู่นี้แบบแตกคอกันแย่งชายกันอะไรกันอย่างนี้นะ
ไม่ แต่เออแต่ประเด็นเขาก็พูดถึงว่าแบบทางค่ายยุหรือเปล่าอาจจะเป็นทางค่ายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่บอกว่าทางค่ายทางผู้ใหญ่แบบว่าอ่ะไหนๆกระแสมันมาแบบนี้แล้วก็ตามน้ำไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ ก็เปิดแล้วกันบอกอ่ะเปิดข่าวว่าทะเลาะกันเลยแล้วกันแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบเรื่องราวใหญ่โตแต่เขาเข้าใจ
ไม่ใช่
feel แบบเรื่องการพาดหัวข่าวนะมันทำให้ต้องแบบน่าสนใจไงยุคก่อนไง
ถูกต้อง
นะคะอุ้ยแต่ก็แซบอยู่นะคะไปติดตามทางช่อง YouTube เขาด้วยละกันเขามีคนละช่องนะโฟกับมดนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ EP แรกเนาะอันนี้เนาะ
อ่าฮะ